ผมจะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ทุกคน โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนฮะเข้าสู่ช่อง Adpetch Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นวันหวยออกนะครับวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะทุกคนวันนี้วันหวยออกใช่ไหมผมจะไปเหมาลอตเตอรี่แม่ยายนะทุกคนซึ่งตอนนี้แม่ยายขายอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับเหมาหมดเลยทุกคนเหมาทั้งแผงเลยนะฮะเดี๋ยวเราโทรไปหาแม่ก่อนว่าตอนนี้ หวยเหลือกี่ใบ แป๊บนึงแป๊บนึง
แม่ หวยเหลือจักใบ
สองร้อยครับ
สองร้อยเลยนะเงียบนะอ่าอ่าอ่าแค่นี้ล่ะ
โอเคครับทุกคนก็ <laughs> ตอนนี้นะแม่นะขายขายหวยนะครับเหลือสองร้อยใบซึ่งผมจะไปเหมาทั้งหมดเลยซึ่งสองร้อยใบเนี่ยถ้าตกราคามันจะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะทุกคนมันตกใบละร้อยทุกคนก็เหลือเท่าไหร่ก็เอามาให้หมดแล้วก็แล้วกันเจอที่นู่นเลยนะฮะไปครับทุกคนไปฮะ ก็ช่วงนี้ทุกคนก็ฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าใครก็ตามนะที่มีผลกระทบต่อโควิดนะทุกคนผมอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างนะที่แบบกำลังทำมาหากินต้องดิ้นรนนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นชิ้นนู่นนี่นั่นที่ต้องออกไปเสี่ยงเชื้อโควิดเนี่ยเพื่อหารายได้มาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวตัวเองนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะผมมาอยู่ที่ปั๊มแล้วนะซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นแผงลอตเตอรี่นะครับซึ่งเนี่ยผมให้ดูนะครับนี่เลยนะฮะกำลังขายอยู่นะครับแม่เก๋กำลังขายอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเหมานะทุกคนว่าแม่เก๋จะแบบรู้สึกยังไงนะครับลูกเขยมาเหมาลอตเตอรี่ให้นะครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงที่ปั๊มแล้วเดี๋ยวตอนนี้คนกำลังซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวรอให้คนซื้อสักแป๊บนึงก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเหมากันนะครับทุกคนนะเมื่อกี้เก๋เดินไปหาแม่นะนั่งก่อนนั่งก่อนเหลือกี่ใบนะเหลือกี่ใบ
สองร้อยกว่าเลยนะ
สองร้อยกว่าตกเป็นเงิน สองหมื่น กว่าบาทนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเหมานะฮะทั้งแผงเลยตอนนี้มีคนซื้ออยู่นะทุกคนเดี๋ยวรอรอก่อนนะครับผมคิดว่าผมน่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ๆเลยทุกคนมาชมพร้อมกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยก็แล้วกันทุกคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ วันนี้ใบหวยออกแล้วนะเนี่ยเที่ยงแล้วเนี่ยเหลือกี่ใบเนี่ย
เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ขายให้ลูกค้าเหรอเนี่ย
ค่ะ ลูกค้าสั่งจองค่ะ
ลูกค้าสั่งออนไลน์
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาโทรมาสั่งหรือว่าทักมาที่เฟซแม่ครับ
ที่เฟซน้องเก๋ค่ะ
ทักมาที่เฟซเก๋อ๋อโอเคนี่นะทุกคนหวยนะเหลือประมาณนี้เลยนะครับประมาณกี่ใบแม่
ค่ะ ค่ะ สองร้อยกว่าใบค่ะ
วันนี้เงียบไหมวันนี้เงียบไหม
เงียบค่ะ
เงียบขนาดวันหวยออกยังเงียบทุกคนเพราะว่าคนไม่ค่อยออกจากบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่โควิดมาแล้วค่ะ
เออโควิดโควิดมาโอ้โหแม่ใส่เสื้อสายมอเหมือนผมด้วยนะเนี่ย <laughs> เอ้ยไม่ได้นัดกันนะทุกคนไม่ได้นัดกันนะเดี๋ยววันนี้นะทุกคน ผมจะ เหมาลอตเตอรี่แม่
เหรอ
ใช่ <laughs>
เฮงๆรวยๆสาธุขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ไม่ผมจะเหมาแค่สองใบเนี่ยชุดเดียวเหมาชุดเดียว <laughs> อ่ะล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวแม่นับให้ผมด้วยว่าในนี้มีกี่ใบเหลือกี่ใบเดี๋ยวลูกค้ามาซื้อผมไม่ให้ซื้อแล้วผมจะเหมาหมดเลยนะถ้าใครอยากแบบอุดหนุนแม่แม่ของแฟนผมนะครับก็มาอุดหนุนได้ที่ปั๊มปั๊มปตทที่หัวทะเลเนาะ
ทะเลค่ะ
ก่อนถึงดูโฮมนะครับ
ค่ะ
ปั๊มปตทก่อนถึงดูโฮมนะฮะหรือว่าใครอยากซื้อออนไลน์นะครับสามารถซื้ออาผ่านเฟซเก๋ก็ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้นะครับ
ก็ได้ ค่ะ
นี่ฮะโอเคครับก็นับให้ด้วยว่ามันมีกี่ใบ อันนี้สามสิบอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้เป็นร้อยสามสิบอันนี้อีกสี่สิบสี่เป็นร้อยเจ็ดสิบสี่ใบครับทุกคนก็ตกเป็นเงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจ่ายเลยนะแม่
ค่ะสามสิบใบจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
แม่ต้องทอนให้ผมเท่าไหร่
หกร้อยบาท
ทอนหกร้อยบาทครับอ่าโอเคฮะยื่นหมูยื่นแมวครับตอนนี้เที่ยงยี่สิบสองครับทุกคนเดี๋ยวรอประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับหวยออกนะฮะเดี๋ยวเราไปตรวจพร้อมๆกันนะครับผมว่าผมจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ขอให้โชคดีนะคะ
โอเคครับบ๊ายบายครับอุ้ยกอดด้วย
ฉันห่วง ฉันมาทวงของฉันคืน
โอเคแม่พับแผงกลับบ้านได้แล้วครับไปพักผ่อนได้แล้วฮะตอนนี้นะทุกคนผมก็เหมาหมดแล้วทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ใบนะครับซึ่งเหมามาก็ตกเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันฝากติดตามด้วยทุกคนฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง Adpetch Channel ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะโอเคครับไปเจอกันที่หน้าทีวีกันครับไปลุ้นหวยกันเถอะทุกคนบ่ายสามครึ่งนะฮะจุ๊บ มาทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าจอทีวีแล้วทุกคนอ้ายดูดิทุกคนผมจะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วครับทุกคน ตื่นเต้น โอ้ยตื่นเต้นทุกคนไหนหวยหวยผมอยู่ไหนหวยผมอยู่ไหนนี่เลยทุกคนซึ่งผมไปเหมากับแม่ยายมานะฮะดูทุกคนเป็นตับเลยเออเหมาแผงหนึ่งนะตื่นเต้นนะคนจะถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
กูจะบ้าตายรายวัน
ตอนนี้นะครับผมเขากำลังออกรางวัลที่ห้าอยู่นะซึ่งเขาออกรางวัลที่ห้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วเขาจะมาออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองรางวัลแล้วก็เลขท้ายสามตัวสองรางวัลนะครับแล้วก็เลขล่างสองตัวนะแล้วก็รางวัลที่หนึ่งที่เรากำลังจะถูกไงทุกคน <laughs> ผมบอกไว้ก่อนนะทุกคนถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะไม่ว่าจะใบหนึ่งหรือชุดหนึ่งถูกกี่ใบก็ช่างนะทุกคนผมจะเอาเงินมาแจกทุกคนนะครับผมแจกหนึ่งล้านอ๋อ ซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมว่าเราซื้อไปเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ใบใช่ไหมทุกคนเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะซื้อให้ครบสองร้อยใบอ่ะขาดอยู่ยี่สิบหกใบนะครับตอนนี้หลานหลานไพ่ผมนะฮะเนาะอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่นค่ะ นุ่นเล็กเอสอาร์
ชื่อ อ๋อนุ่น เอ็น เอส อาร์ นะเป็นเป็นแฟนของอันนะครับผมจะซื้อเพิ่มอีกยี่สิบหกใบมันจะเป็นสองร้อยใบพอดีนะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอดึงเลยนะฮะ <laughs> เอานี้ก็แล้วกันนี่สี่แปดเจ็ดครับ โอเคครบนะครับ
ครบค่ะ
เอออย่าเลิกนะฮะ
ไม่เลิก
นี่เลยครับผมโอเคครับผมโหถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมแจกจริงๆนะล้านหนึ่งอ่ะทุกคนผมพูดแล้วผมทำจริงนะฮะเดี๋ยวขยี้ให้ดูว่าเยอะขนาดไหนนะฮะโอ้โหแบบเป็นตับอ่ะทุกคนเป็นตับไตไส้พุงอ่ะทุกคนดูดิโอ้โห เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ออกรางวัลเลขอ่าใกล้ๆถึงรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันทุกคนตอนนี้รางวัลที่ห้าจะจบแล้วโอเคนะ
Fifteen minutes later.
โอเคทุกคนตอนนี้นะฮะกำลังจะออกเลขหน้าสามตัวครับทุกคนมาลุ้นพร้อมกันครับ <laughs> มาแล้วทุกคน
โอ้ยใครจะไปเรียกหมด
เลยนะ
เรียกหมด
เลยนะ
สี่
แปดสี่
สาม
แปดสี่สามแปดสี่สามถูกไหมเก๋แปดสี่สามถูกไหม
แปดสี่เจ็ด
แปด โอ้ยแปดสี่เจ็ดโอ้ยทุกคนดู เออรอรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครับทุกคนมาลุ้นพร้อมกันนะมาแล้ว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 ครั้งที่สองออกแล้วทุกคน หก
หนึ่ง
หนึ่ง
ห้า
ห้าหกหนึ่งห้ามีไหมเก๋หกหนึ่งห้ามีไหม หกหนึ่งห้ามีไหม หกหนึ่งห้าเฮ้ยมีไหมแน่เก๋มีไหมโอ้ยตื่นเต้น
หน้าสามตัวออกไปครบแล้วสอง
หกหนึ่งห้าไม่มีทุกคน ได้แล้วใบหนึ่ง โอเคตอนนี้รางวัลหน้าออกไปแล้วนะครับสองรางวัลนะครับผมซึ่งผมถูกใบหนึ่งนะทุกคนอันนี้ได้สี่พันเด อันนี้ได้สี่พันแล้วนะทุกคน
ที่หนึ่ง
ลงทุนไปสองหมื่น
ที่ออก
มามาเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกอะไร สองเจ็ด
หก
หก สองเจ็ดหกเจ็ดหกมีไหมเก๋หกเจ็ด
มีแต่หกสองเจ็ด
โอ้ไหนหกสองเจ็ดโอ้โหทุกคนดูมันออกสองเจ็ดหกแต่ผมมีนะครับผมหกสองเจ็ดโอ้โหกลับกันทุกคน มาเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับทุกคนตอนนี้มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
เก้า
เก้า
สองศูนย์
เจ็ด
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่
เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์
เฮ้ยเจ็ดเก้าศูนย์เฮ้ยเจ็ดศูนย์มีไหมเก๋หาดูดิเจ็ดศูนย์มีไหมเจ็ดศูนย์เยอะอยู่นะ
นี่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
เป็นเก้าเจ็ดศูนย์มีไหมเก้าเจ็ดศูนย์มีไหมศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์มีเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์โอ้ยเจ็ดศูนย์เก้า แล้วไม่มีเลยทุกคนมันออกเก้าเจ็ดศูนย์แต่ผมมีเจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดเก้าศูนย์เอ้ย อ๋อไม่เป็นไรทุกคนมารอเลขท้ายสองตัวกันมันจะออกตัวไหนทุกคนมา
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เลขที่ออก
เฮ้ยมา อะไร หนึ่งสี่
หนึ่ง สี่
หนึ่งสี่ทุกคนมีไหมเก๋
ฟัง
หนึ่งสี่ทำไมเลขสวยจังเลยมันจะมีหรอ
หวยออกไปจะรางวัลออกรางวัลที่
ว้ายหนึ่งสี่ว้ายไปอีกแล้วหนึ่งใบ หนึ่งสี่ ได้สองใบแล้วสองใบแล้ว เฮ้ยทุกคน ทุกคนผมถูกรางวัลที่หนึ่ง ซ้อมไว้ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนใกล้ออกแล้วรางวัลที่หนึ่งเราลุ้นพร้อมกัน โอ้ยทุกคนซ้อมไว้เฉยๆนะเมื่อกี้โอ้ย มาแล้ว
เลขที่ออก
อะไรอ่ะ
หกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
แปด
เจ็ดเก้ามีไหมเก๋ เจ็ดเก้ามีไหม
สองพันห้าร้อย
เจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า
แปด
นี่ไงห้าเจ็ดเก้านี่ไงทุกคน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 ห้าเจ็ดเก้าทุกคนสี่แปดห้าเจ็ดเก้าศูนย์
ที่สอง
ผมไม่ถูกรางวัลแล้วนะ ผมปาไม่ถูกเลยลูกเนี่ย
ต่อไปเป็นการออกรางวัล
มันออกสวยไปทุกคนห้าเจ็ดเก้าเอาถามอีกทีมีไหม
หกแปดสี่
ไม่มี
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งหกแปดสี่ห้าเจ็ดแปดหกแปดสี่ห้าเจ็ดแปด หกแปดสี่ห้าแปด
ทุกคนไม่ถูกเลยทุกคน หมดไปทั้งสองหมื่น
ปล่อยใจที่หาย ให้มันตายช้าๆ
ไม่เอาแล้วไม่ซื้ออีกแล้วทุกคนผมจะไปซื้อหวยอีกแล้วถูกแค่สองใบทุกคนเอาไว้ว่าถูกแค่สองใบนะครับผมเลขล่างหนึ่งสี่นะครับเห็นไหมหนึ่งสี่นะครับผมอันนี้ได้ สองพัน บาทนะครับผมแล้วก็หกหนึ่งห้านะครับอันนี้นะครับผมได้ สี่พัน นะครับผมสรุปนะครับซื้อไป สองหมื่น บาทได้คืนมา หกพัน นะสองใบนี้ทุกคนที่เหลือนะครับเดี๋ยวเรารอตรวจรางวัลอีกทีนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปหน้านะฝากติดตามไว้เลยว่านี่เลยทุกคนที่เราลุ้นกันวันนี้นะครับมันจะเข้ารางวัลไหนนะฮะสอง สาม สี่ ห้านะฮะรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวมาดูกันสอง สาม สี่ ห้าจะเข้ารางวัลสักรางวัลไหมนะครับติดตามกดไลค์กด subscribe Adpetch หน่อยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนโอ้โหลาไปก่อนวันนี้ไม่ถูกหวยเลยถูกแค่สองใบนะครับ หกพัน บาทแค่นั้นโอเคเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับด้วย